ศีลยังทุกเพศทุกวัยให้ดีงาม สีลังยาวะชราสาธุ ศีลยังประโยชน์ให้สำเร็จตราบเฒ่าชรา ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต เทวดาทูลถามว่า อิหยังน้อยังประโยชน์ให้สำเร็จตราบเฒ่าชรา พระพุทธเจ้าจึงตรัสภาษิตนี้ตอบ ศีลยังประโยชน์คือ เป็นความดีความงามแก่บุคคลผู้มีศีลทุกเพศทุกวัย ในทุกกาลเวลา ต่างกับเครื่องประดับอื่นๆ ที่เป็นประโยชน์เฉพาะบางกาลหรือบางวัย ประโยชน์งามด้วยศีล สีลังอชรสา สาธุ ศีลที่บ่ชำรุด ยังประโยชน์ให้สำเร็จ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่เทวดาตนหนึ่ง อันเทวดาทูลถามว่า อิหยังน้อที่บ่ชำรุด แล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ พระองค์เจ้าจึงตรัสภาษิตนี้ตอบ คำว่า อชรสา แปลว่า บ่ชำรุด คือบ่วิบัติ เพราะศีลที่บ่วิบัตินั่นละ ย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จ คนทั้งหลายบ่ว่าจะเป็นอุปัชฌาย์หรืออาจารย์เป็นต้น ย่อมบ่ต้องการสงเคราะห์ผู้มีศีลวิบัติ ศีลขาด ดังนั้น การมีศีลย่อมเฮ็ดให้ได้รับอานิสงส์หลายประการ เช่น บ่ถูกติเตียน ชื่อว่าของคุณค้ำไผธรรมเป็นประโยชน์ เฒ่าแก่เด็กหนุ่มน้อย ทำได้กะฮุ่งเฮือง